สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ10ล่างเลขดับสูตรที่3นะครับผมสูตรที่3ของเรานะครับเราจะใช้ร้อยนะครับหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยครั้งที่3นะครับผมลบด้วย1นะครับผมลบออก1นะครับผม คงที่นะครับผม10งวดย้อนหลังทำให้ดูนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ16สิงหานะครับ5ลบ1เหลือ4นะครับได้4เป็นเลขดับออก88หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มาครับผม1กันยานะครับ3เอาออก1นะครับผมเหลือ2นะครับได้2เป็นเลขดับก็ออก98หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข2นะครับผม2ดับ2ไม่มา16กันยานะครับ9ออก1เหลือ8นะครับผม ก็ ออก57หลัก10นะครับผมเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8นะครับ8ดับ8ไม่มาครับผม ก่อน1ตุลานะครับผม8ออก1เหลือ7นะครับผมหักออก1เหลือ7นะครับออก59นะครับผมหลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7นะครับผม7ดับ7ไม่มาครับ16ตุลานะครับ5ออก1เหลือ4นะครับผมเหลือ4ออก38หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มาครับผม แล้วก็1พฤศจิกนะครับ9นะครับผมมาออก1นะครับผมเหลือ8นะครับออก8ออก40นะครับหลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข8นะครับ8ดับ8ไม่มาครับ16พฤศจิกนะครับ2ออก1นะครับผมเหลือ1นะครับผม ก็ออก46นะครับหลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข1นะครับ1ดับ1ไม่มาครับ1ธันวานะครับ2ออก1เหลือ1นะครับได้1เป็นเลขดับออก84นะครับหลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1นะครับ1ดับ1ไม่มาแล้วก็16ธันวานะครับผม9ออก1เหลือ8นะครับผมได้8เป็นเลขดับออก70นะครับหลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาครับผม30ธันวานะครับอันนี้คือ0นะครับผม0นะครับให้เป็นเลข10นะครับ0ก็คือหลัก10นะครับผมเอาออก1เหลือ9นะครับผม เหลือ9นะครับ ก็ได้9เป็นเลขดับนะครับผมก็ออก19นะครับผม ก็หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข9นะครับผม9ดับ9ไม่มานะครับผมแล้วก็17มกรานะครับผม9ออก1เหลือ8นะครับผม9ออก1เหลือ8นะครับ ก็ได้8เป็นเลขดับนะครับงวด17มกราคม63 64นะครับผม64ก็10ล่างเลขดับสูตรที่3นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม